ใครที่ซื้อบ้านจัดสรรแล้วไม่จ่ายค่าส่วนกลางตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปแล้วทำให้นิติหมู่บ้านจะต้องอายัดที่ดินสำหรับบ้านที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง พอส่งหนังสือทวงถามทางไปรษณีย์ตอบรับไปที่บ้าน แต่ไม่มีคนอยู่ หรือว่ามีคนอยู่บ้านแต่ไม่ยอมเซ็นรับ แล้วทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอ้างว่าอายัดที่ดินไม่ได้ เพราะไม่มีคนเซ็นตอบรับเอกสารจะทำยังไงได้บ้างนะครับกรณีนี้ต้องอ้างถึงคำพิพากษาศาลปกครองคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกสาม ที่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสามารถระงับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม หรือที่เรียกว่าการอายัดที่ดินแปลงที่ค้างค่าส่วนกลางตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปให้กับทางนิติหมู่บ้านได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์จะนำส่งเอกสารตามที่อยู่ของบ้านแปลงที่ค้างค่าส่วนกลางพร้อมใบตอบรับ แต่ว่าไม่มีคนเซ็นใบตอบรับ และให้เวลาไปติดต่อไปรษณีย์เพื่อรับเอกสาร แต่ก็ไม่มีใครไปรับ ถือว่านิติหมู่บ้านได้ส่งหนังสือทวงถามแจ้งสมาชิกบ้านที่ค้างค่าส่วนกลางให้ทราบครบถ้วนแล้วนะครับ การอายัดที่ดินแปลงที่ค้างค่าส่วนกลางตั้งแต่ หก เดือนไว้ก่อน ถือเป็นหนึ่งในมาตรการบังคับที่สำคัญทำให้นิติหมู่บ้านได้รับเงินจากเจ้าของที่ดินที่ค้างค่าส่วนกลางนั้น ต้องมาชำระเงินพร้อมค่าปรับก่อน ถึงจะทำการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างๆ ได้ เช่น การจดทะเบียนขาย การจดทะเบียนไถ่ถอน หรือการจดทะเบียนจำนองเพื่อรีไฟแนนซ์กับธนาคารอื่นเป็นต้นนะครับ หลังจากที่นิติหมู่บ้านได้รับเงินทั้งหมดแล้ว จะต้องออกหนังสือแจ้งเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหรือสาขา เพื่อยกเลิกการอายัดที่ดินภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้รับเงินค่าส่วนกลางพร้อมค่าปรับนะครับ ถ้านิติหมู่บ้านเจอปัญหากับบ้านที่ค้างค่าส่วนกลางตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป และไม่เซ็นใบตอบรับเอกสารแบบนี้ ถือว่าเป็นพฤติการหลีกเลี่ยง ไม่ยอมรับหนังสือทวงถามแจ้งให้ชำระค่าส่วนกลางที่ค้างอยู่ เพราะการจ่ายค่าส่วนกลางให้กับนิติหมู่บ้าน เป็นสิ่งที่คนซื้อบ้านจัดสรรน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนิติหมู่บ้านตามคำพิพากษานี้ที่ทำให้นิติหมู่บ้านอื่นๆและเจ้าพนักงานที่ดินทำหน้าที่ตามหลักเกณฑ์การอายัดที่ดินสำหรับบ้านที่ไม่จ่ายค่าส่วนกลางได้นะครับ